เอาละครับผมการสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะต้อนรับสู่ช่อง MidnightSociety เช่นเคยและตอนนี้เราอยู่ในเกม FC Mobile เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะจะมารีวิวด้านของเจอร์มี่ฟิมปง rank ระดับตำนานในโหมด Manager นะครับผมแบ็คขวาจอมบุกตัวนี้นะฮะโอ้ speed นี่คือสุดๆเลย สายเติมเกมรุกต้องมีนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมนะก่อนอื่นใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยกันแล้วกันนะครับ เอาละครับผมและสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกอย่าลืมไปอุดหนุนสปอนเซอร์ของเราด้วยทั้ง Powerpay แล้วก็ PowerGacha ลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนเดิมแพ็กเกจใหญ่สุด สามพันเจ็ดร้อย บาทเหลือเพียง สองพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นหรือว่าไม่เกิน สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทส่วน Star Pass เจ็ดร้อยสิบเก้า บาทเหลือเพียง หกร้อยสี่สิบห้า บาทเท่านั้นแพ็กเกจดีๆราคาถูกๆแบบนี้นะฮะเพื่อนๆท่านใดสนใจก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะฮะ สำหรับใครนะครับผมที่อยากจะเติมแพ็กเกจอื่นๆก็มีให้เลือกเติมเช่นกันนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะฮะมีแอดมินคอยตอบคำถามคอยให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนเดิม และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจอยากจะเล่นเกมมือถือผ่าน พี ซี นะครับผมแนะนำเลย LD Player Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือนะฮะเล่นได้ทั้ง พับ จี Free Fire Quanta อาร์ โอ วี นะครับผมนะเกมเก็บเลเวลอย่าง Cabal Mobile Ragnarok Origin และเกมอื่นๆอีกมากมายรวมไปถึงเกม FC Mobile ที่เล่นอยู่ณขณะนี้นะครับผมก็สามารถดาวน์โหลดเล่นได้เช่นกันรวมไปถึงการแยกหน้าจอนะครับผมนะเพื่อนๆท่านใดที่ชอบเล่นหลายจอนะครับผมก็แนะนำแอปตัวนี้ได้เลยนะครับผมนะลื่นไหลไม่มีสะดุดนะฮะทางด้านของการใช้ทรัพยากรนะฮะหรือว่าพื้นที่ในการใช้งานเนี่ยก็เรียกได้ว่าน้อยมากๆเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม เอาละครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับผม over มาที่หนึ่งร้อยหกเลยนะฮะในเม็ดแดง train สิบหก train อาจจะน้อยไปนิดนึงนะครับผมแต่การใช้งานเนี่ยผมบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะตัวนี้นะฮะตัวเล็กพริกขี้หนูจริงเติมเกมรุกสูงมากแถมยิงประตูเองได้ด้วยนะครับผมอันนี้ก็คือข้อดีเลยส่วนข้อเสียก็จะเป็นทางด้านของลูกกลางอากาศนะครับผมเวลาโดนเปิดเสาไกลอะไรต่างๆนานาหรือว่าโดนโยนบอลยาวเนี่ยเจเรมี่ฟิมปงเนี่ยจะเสียเปรียบมากๆเพราะว่าด้วยส่วนสูงแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรนะครับผมนะแต่เด่นทางด้านของเกมรุกเนาะอาจจะมีแบบข้อดีข้อเสียนะครับผมก็อยู่ที่เพื่อนๆตัดสินใจใช้งานกันละกันนะฮะ ฝีเท้ามาที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับผมการยิงแปดสิบแปดการส่งบอลหนึ่งร้อยสามเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยยี่สิบสองตั้งรับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าสภาพร่างกายหนึ่งร้อยสองส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตร skill move สามดาวนะฮะตัวนี้ train แค่เลเวลสิบหกถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ train ตันเนี่ยจะเก่งกว่านี้อีกเยอะเลยนะครับผมคุณสมบัติพิเศษมีตวัดชิ่งด้วยส้นแล้วก็มี skill เหนือชั้นสามารถเล่นท่ายากในโหมด Manager ได้ work rate เป็นสูงสูงนะครับผมสำหรับตัวนี้ขึ้นสุดลงสุดอยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปดูการใช้งานจริงในโหมด Manager กันเลยนะครับผมแน่ แมนยูปะทะลิเวอร์พูลฮะรอบนี้ฮะ แต่ทางด้านของเกมรุกเกมรับอะไรของเราเนี่ยจะเหนือกว่านะครับผมเพราะว่าผมไปเปลี่ยนกองหลังใหม่มาแล้วนะฮะขายบอมบิโตะออกแล้วก็ไปซื้ออาคาจีมาใช้งานแทนเพราะว่าอาคาจีเม็ดส้มราคาถูกมากคนดูร้อยกว่า เอ็ม นะฮะเกือบเกือบสองร้อย เอ็ม นะครับผม นี่ฮะโอ้โหเจอเม็ดส้มนะฮะแต่ของเรานี่คือ train น้อยนะของเขานี่ก็คือแบบว่า train มาเยอะนะฮะ นี่ตามนี้เลยแต่กองหน้าของผมนี่ train ยี่สิบสองทุกตัวนะไอ้พวกกองกลางกองหลังครับผมจะ train แค่เลเวลสิบหก สิบเจ็ดเท่านั้นนะฮะ ป่านบาเทนครับผมอยู่นะครับ ตัด นิโควิลเลียมเข้าไปจิ้มได้ฮะ กอริก้าจ่ายไปที่ฟิมปง เติมมาแล้วฮะซาร่าโดนคาร์ลอสตัดไปได้ครับผมโรเบโตคาร์ลอสฮะ เบลลิงแฮม จ่ายออกข้างมาโซคราเตสฮะ อานาย ซัดไกล เฉียดเสาไปนิดเดียว อานายยิงไกลคมนะแต่ว่าระยะมันไกลไปนิดนึงฮะ อาริซอนจ่ายสั้นมาที่ฟิมปงฮะ จ่ายพี่ซาร่า จ่ายไปที่อานายหรือเปล่าทะลุมาแล้วครับผม โอ้โหแต่โดนประกบอยู่ฮะ ยังได้อยู่เปิดมาคูตี ยังไงเอ่ยโอ้ยบล็อกสามตัวครับคนดู บล็อกขนาดนี้นึกว่ากำแพงเหล็ก กระโดดพร้อมกันสามตัวเลยคนดูเมื่อกี้ เป็นลูกเตะมุม เคเบิลบอยจ่ายมา อานายังไงกอเลสก้าเรียบร้อยฮะหนึ่งประตูต่อศูนย์ กอเลสก้าครับผม โอ้โห นี่ฮะซัดเข้าไปเลยครับผม กองหลังยืนอึ้งอ่ะ มาดูกันต่อฮะนาทีที่ยี่สิบครับผมเมื่อกี้ เดี๋ยวบอยจ่ายทะลุช่องมาโอ้โหโดนตัดได้ฮะโดนลองบอง โนแมด เวลาจ่ายมาที่เบลลิงแฮม โซคราเตสยิงไกลอีกแล้วฮะหลุดกรอบครับผมระยะไกลเกิน เป็นลูกตั้งเตะครับผมอลิซอน จ่ายออกข้างมาที่กัดเดบิล่าฮะ เควินเดบอย นิโควิลเลียม ตัดเข้าในมาฮะ อานายจ่ายเพื่อนหรือเปล่าทะลุช่องมาครับผม จริงๆมันน่าจะวิ่งไปเลยนะเมื่อกี้ มันดักบอลเอาก่อนครับผมเน้นชัวร์ เวล่า จ่ายออกข้างไปที่อานายฮะกาเบียลประกบอยู่ กาเบียลวิ่งลงแล้วฮะกาเบียลมันไม่เติมสูงนะคนดูนะเนี่ยมันจะอยู่ระยะของมันประมาณนั้นแหละโดนบล็อกครับผมโดยอาคันจี สกัดทิ้งไปก่อนฮะ เน้นชัวร์ครับผมเมื่อกี้ถ้าอาคันจีไม่วิ่งเข้าบล็อกนี่เสียประตูเลยนะคนดู เดอะบอยยังไงเอ่ย เบลลิงแฮม ระยะไกลต้องระวังครับเบลลิงแฮม กอเลก้าเข้าไปประกบฮะ ฟิมปง ดักละไม่ เปิดเข้ามาไม่มีใครฮะ จบครึ่งแรกครับผมหนึ่งประตูต่อศูนย์เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อในครึ่งหลังยกนิ้วโป้งมาหนึ่งทีนะฮะเยี่ยมมาก ฝั่งตรงข้ามบอกเลยเยี่ยม ซาร่าฮะ คิมเดอร์บอยจ่ายออกข้างไปที่กัตเดบิล่า กัตเดบิล่า เอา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  เลี้ยงมาเองฮะ เลี้ยงมายังไงเอ่ยไม่จ่ายให้เพื่อนม้วนตัวไปหนึ่งที ยังไม่จ่ายฮะม้วนไปอีกหนึ่งทีโอ้โหนั่นไงติดเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนฮะ มึงนี่เลี้ยงเป็นกานาโชเลยนะเนี่ย แต่เข้าในมาครับผมอาร์ไน เทนฮะ โอ้โหวิเอล่าฉีกออกปีกไปแล้วครับผม อยู่ฮันครับ อาคาจีบีบมาแล้วฮะ เปิดเข้ามาปุ๊บมงออกไปอาคาจีตัดได้ครับผม ถูกและดีมีอยู่จริงฮะอาคาจี นิโควิลเลียม จ่ายไปที่อาร์ไน กูตีฮะ เพื่อนวิ่งไปแล้วครับผม เควินเดอะบอยจ่ายออกข้างมาที่ซาร่าฮะ โมซาร่าโอ้โหไม่ทันเห็นเมื่อกี้ฟิมปงวิ่งสอดขึ้นมาคนดูนี่ฮะ ซาร่ามันหุบเข้าในไง โอ้โห เจเรมี่ฟิมปงครับผม ดูจังหวะนี้อีกทีนึง จังหวะกระตุกไปเมื่อกี้นะครับผมนะ นี่ฮะ เนี่ยฮะจังหวะเมื่อกี้ครับผมซาร่ามันหุบเข้าในฮะ กูตีจ่ายออกข้างมา ทำชิ่งกับซาร่าสองคนแล้วซัดเองเลยคนดู เติมสูงมากฮะเจเรมี่ฟิมปงนาทีที่เจ็ดสิบสี่นะครับผมนะ โอ้โห ยิงเป็นยิงเป็นปีกเลยอะ ปั่นเลยฮะ คมกริบ สองประตูต่อศูนย์ นาทีที่เจ็ดสิบสี่อ้าวยังไงฮะตอนนี้ โอ้ ฝั่งตรงข้ามออกเลยคนดู โอ้โหถึงกะออกอะโดนแบบแบ็คเติมขึ้นมายิงทีเดียวออกเลยฮะ นำไปสองลูกคือไม่เอาอะไรแล้วครับผมฝั่งตรงข้าม มาดูกันต่อฮะ เบลลิงแฮมจ่ายเข้าในมาวิเอล่าไม่ตรงกรอบอีกแล้วครับผมฝั่งตรงข้าม คือเขายิงแบบยิงระยะไกลไง เจาะกาเบี้ยวกับอาคันยีไม่เข้านะครับผม ฟิมปง จ่ายไปที่ซาร่า จ่ายไปที่กูตี กูตีเลี้ยงม้วนครับผม กอเลก้า เลี้ยงไปเองอยู่กอเลก้ายังไงยิง ติดบล็อกกูว่าแล้วไง จริงๆถ้ามันจ่ายให้เพื่อนนี่ อาร์ ไนน์ มีโอกาสยิงนะนะ น่าจะจบที่ สองศูนย์ นาทีที่เก้าสิบแล้วครับผม เตะมุมไม่น่าจะ โอ้ยังได้อยู่แต่ว่าเข้ามือโกไปก่อนนะฮะมาม่าครับผม จบเกมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของหลอดพลังงานกันหน่อยนะฮะสำหรับ เจเรมี่ฟิมปงนะฮะ ว่าการใช้งานเป็นยังไงขนาดแบบวิ่งขึ้นวิ่งลงแบบสุดนะครึ่งหลอด เหลือประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะถือว่าใช้ได้นะครับผมนะ หลอดพลังงานก็ถือว่าโอเคเลยนะฮะ การครองบอลพอๆกันนะครับผมแต่ความแม่นยำของเขาดีกว่านะ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคนดูของเรา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ โอกาสยิงของเราห้าเข้ากรอบสี่เป็นสองประตูนะฮะ นี่ฮะเจเรมี่ฟิมปอง แปดจุดหก นะเรตติ้ง ยิงหนึ่งประตูนะฮะ ประมาณนี้ประมาณนี้ลองไปซื้อใช้งานดูกันเองก็แล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะได้ไปรีวิวตัวอื่นต่อตัวนี้ก็ถือว่าผ่านเลยนะครับผมราคาณปัจจุบันก็แรงเอาเรื่องอยู่เกือบ เจ็ดร้อย เอ็ม อ่ะคนดู หกร้อย กว่า เอ็ม นะคนที่ตั้งขายสูงสุดตอนนี้ก็ หกร้อยแปดสิบ เอ็ม โดยประมาณนะครับผมนะเนี่ย การใช้งานก็ถือว่าโอเคในโหมด Manager ก็เหมาะสำหรับคนที่แบบเน้นเติมเกมรุกเป็นหลักเนาะใครที่ชอบนักเตะสไตล์เติมเกมบุกสูงๆแล้วก็จบสกอร์ได้เองก็แนะนำให้ซื้อตัวนี้ได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าใครที่จะเน้นเกมรับเป็นหลักนะครับผมตัวนี้ก็ไม่แนะนำเพราะว่าเหมือนที่เห็นเมื่อกี้นะฮะเวลาโดนสวนกลับปุ๊บนี่ก็ลงไม่ทันนะครับผมเพราะว่ามันเติมสูงเนาะแต่ถ้าเกิดว่าอ่าอยู่ในตำแหน่งที่ ลงต่ำอยู่แล้วหรือว่าอยู่ในตำแหน่งที่ยืนประจำตำแหน่งแบ็คขวาอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถเล่นเกมรับได้อย่างดีนะครับผมนะจะเสียแค่ลูกกลางอากาศแล้วก็เติมเกมสูงแค่นั้นนะครับใครอยากจะดูตัวไหนอีกคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับผมนะถ้าเกิดว่าเงิน M มันถึงนะฮะเดี๋ยวจะซื้อมารีวิวให้ดูอย่างแน่นอนนะครับผมนะเพราะว่าบัลลงดอเข้ามาก็ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะไล่ทำคลิปตัวเก่าๆให้มันเสร็จก่อนจะได้เทขายทิ้งแล้วก็จะซื้อตัวใหม่นะมารีวิวให้เพื่อนๆจะได้ครบนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยโอ้โหหักภาษีแบบบานตะไทยเลยนะฮะ โดนภาษีไปเป็นพัน เอ็ม แล้วของผมอะซื้อขายซื้อขายซื้อขายเป็นว่าเล่นเลยนะครับผมนะน่าจะแบบพันสองพัน เอ็ม แล้วแหละนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรจะได้อ่ามารีวิวให้คนดูได้ดูกันนะฮะจะได้ตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้นนะฮะเพราะว่าช่วงนี้นักเตะเข้ามาเยอะจะได้มีตัวเลือกนะครับผมในการซื้อมาใช้งานได้มากขึ้นนะฮะจะได้ไม่เบื่อกันไปก่อนเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม